สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับผมอะ
อ้าวเปิดเลย
<laughs>
<laughs> เอาไปไปไป
เอาไปเอาไป โอเค สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับผมวันนี้เราก็กลับมาอยู่กับเกม The Forest หลังจากที่เราห่างหายกันไปนานมาก เพราะว่าไมค์ผมมีปัญหานะครับผม วันนี้เราจะไปหาอะไรกันครับพี่บอล
อะไรว่าลืม
มีดมาเชเต้
วันนี้
หา
ครับ
เรามาหาธนูฮะ
ธนูแล้วก็มีดมาเชนเต้
อ้าว อ๋อโอเค
นะ
มาเชเต้
มันจะมีอยู่จริงเหรอ
เออแต่มีดนี่ดังมากนะพี่ในซีรีส์ The Walking Dead อะ
เหรอ
หรือเปล่า
มัน
ไม่ใช่แบบในซีรีส์ The Walking Dead ป่ะไม่รู้มั่ว
ไม่รู้อ่ะ ไม่ได้ดูนานเหมือนกัน
มันแก่งขนาดนั้นเลยเหรอ
มันอารมณ์มันเป็นมีดเดินป่ายาวๆพี่
เออใช่ มันจะเป็นมีดเดินป่า
อืม
ถ้าใครไม่เห็นภาพเดี๋ยวผมจะขึ้นภาพให้ดู
เออเหมือน
คนป่าเหรอ
เออเจออาวุธใหม่ไป
เนื้อผมมีเต็ม
2-1ไม่ถือว่าลุมน้อง
ยุ งบินยุงบิน
เอ้ามีนุช
อุ้ย
นะฮะธนูจะต้องข้ามไปอีกเกาะหนึ่งตรงนู้น <laughs> แล้วดูชุดแต่ละคนดิ
ชุดแน่นจัดโดนตี3-4รอบไม่เป็นไร
พอดีว่าไม่มีปัญหาตอนแรกเกือบได้เปลี่ยนไมค์ละ แล้วคอมก็ไปลงวินโดว์ใหม่
แต่ตอนนี้ได้เปลี่ยนคู่ครองแทน
ฮะ
เปลี่ยนคู่ครองแทนไงให้เปลี่ยนคู่
ไม่มีอะไร
อ๋อเป็น
ครอง
คู่ครอง ไม่อะอยากคู่กับพี่ปอนเป็นนานๆ
อุ้ยเงี่ยนตูดเลย
<laughs>
เฮ้ยเตาเตาเตา
เอ้ย
เฮ้ย
เอ้ยเอาเนื้อเอาเนื้อเอาเนื้อ
นี่ตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้
เอา ชิ
เฮ้ยมันหดกระดองอ่ะ
เต่างี่เง่าไว้
พี่ปอนเอามันเอาแบบเอาเลื่อยแซะกระดองได้ปะ
ไอ้เหี้ย
ไม่ได้
เอาเนื้อเต่าอยู่ที่กู
กระดองมันแข็งแค่ไหนมันก็แพ้ความร้อนอ่ะไหนเนื้อเต่า
เออกูเก็บไปละ
อีกตัวนึง เอ้าตัวนี้ตายได้ไงวะ
โอ้โหเนื้อกูเยอะ เนื้อกูเยอะมากอะ
เอา
อยู่ดีก็ยิงตาย
เก็บเนื้อ
ใช่ปะเอ้ยนี่ไงเรามาถึงถ้ำแล้ว
ขาโผล่เลย
ทำหน่อย
นี่ตรงนี้ เตรียมโอ้โหดูฮะ
ทำไมนะหิวข้าวมากขอกินช็อกโกแลตหน่อย
วันนี้นี่ผมเตรียมพร้อมมาก
กูว่านะกูกับพี่ปอนเตรียมพร้อมเมื่อกูมึงว่ะดูตัวแต่งตัวดิ
ไม่กูหมายถึงอาวุธไง
อ๋อ
อุ้ยสว่างจัดถ้ำเนี่ย
แต่ชุดเกราะ โอ้ย
อุ้ยอุ้ยแหลก
เออ
โอ้
ไม่สว่างอย่างวะ
สว่างสว่างไปไปไป อุ้ย
แต่ถือไฟฉายด้วยไม่เห็น
ถือ โอเคสวย
ฟิกเนี่ยยังมีหุ่นอยู่เลยน่ะฟิก
ไหน
เนี่ยสวยๆเลยหุ่นดีๆพุงออกด้วย
โอ้ โหโอ้ยมีสปาเกตตี้ไหลออกมา หุยพี่ปอน
เฮ้ยมีเสียง
หุย
เดี๋ยวเจอโล่เดี๋ยวเจอโล่
หุย
ขอลองกระดองเต่าเลย
หุย ข้างล่าง ข้างล่างเดี๋ยวนะเดี๋ยวผมปา
เฮ้ย
molotov ลงไป มาดันเยอะ ชิบหายละ
ฮะ
โอ้ เฮ้ยโอ้ปีนขึ้นเลยปีนขึ้นก่อนเลย
ไอ้เหี้ย เหี้ยขนาดกูอะ
ฟิก
กูขึ้นแล้วขึ้นแล้วอ่ะ
โอ้โอ้ปีนขึ้นแล้วปีนขึ้นแล้วปีนขึ้นแล้ว
ไอ้เหี้ยกูเกือบตาย
เฮ้ยมีโล่บังอยู่
กูเกือบตาย
โล อยู่ที่สูง ผมปลอดภัยแล้วพี่
เฮ้ยลงมาช่วยปอนลงมาช่วยปอน
มีโล่บังอยู่เดี๋ยวแทงให้
ลงช่วยปอน
สู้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 อยู่ด้านบนแล้วสู้สู้
ไอคิวลงมาช่วยปอนเร็ว
โอ้ยเต่าม่วงแตก พี่กอดแตกเยอะเลย
ไอคิวไม่ลงมาช่วยเออลงมาแล้วโอเค
ร้อยอีกตัวอยู่ไหน
อยู่นี่อยู่นี่นี่
อีกที่
ตัวใหญ่ตัวใหญ่ อืออืออือลุมฟัน
เฮ้ยไม่ถึงจังวะ
อือ ตาย ไอ้เหี้ยใคร
ไอ้เหี้ยเกาะม่วงเหลือสี่อัน
ดันกูกูว่ามึงแน่ไอคิวดันกูไอ้เหี้ย
เดี๋ยวเดาสิวะ
ไอ้สัส เชี่ยเกือบตาย นี่ไงนี่ไงนี่ไง นี่เจอทางลงแล้ว อุ้ย อุ้ยมีสีด้วยมีรูปภาพด้วย
ใจหมดที่ว่าตก
เอาไม่ใช่รูปภาพนี่หว่า มีช็อกโกแลตเพียบเลยอะ มีสีด้วย
มีทาสี
มีรูปภาพด้วยอะ ออเดอร์อุ้ยผมทาสี เรียบร้อย
ร้อยเฮียไม่รู้
นี่เราต้องลงไปเรื่อยๆ ปึ๊บลูดลงมา เออ ทางนี้หรือเปล่านี่ ปึ๊บ
โอ้ มันลงกี่ชั้นวะเนี่ย
น่าจะลึกอยู่อ่ะดูจากถ้ำ อุ้ยตรงนี้ต้องใช้ที่ปีนเขา
เออแบบ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยตก
อ้าวเฮ้ย
อ้าว เป็นไรไหม
เกือบตาย
เอ้าเหรอเฮ้ยเดี๋ยวผมใช้ที่ปีนเขาไป ผมกลัวโดดไปแล้วผมไม่เจอใครเลยอ่ะ
ไม่รู้อ่ะ
อ๋อล่วง
โอเค
วิตรงนี้มันแบบโอ้ยโคตรแปลก
โอ้ โอ้
โอเคกูโดดลงไป
โอ้พี่ผมน็อกโอ้
ชื่อ
แป๊บนึงเดี๋ยวไปช่วย
โอ้โห
โอ้ยทำไมเป็นน็อกอยู่บนนู่นอ่ะ
เออพี่ผมน็อก
เอ้าคิว
โอ้ โคตรเยอะ
ชิบหายแล้วพี่
ไปได้น่าจะขึ้นได้อยู่
ไม่คือผมเกาะโดดเกาะไม่ได้เว้ย
ฟิกฟิก ฟิกระวังหลังนี่หน่อยนะ
ฮะ โอเคพี่ อุ้ย
เดี๋ยวช่วยคิวก่อน
เดี๋ยวผมปาระเบิดไป
โอ้โหได้ยินเสียงเลื่อยเออ
บักบักบัก ได้ไหม
ได้พี่
สวย
โอ้มันเกิดในน้
เฮ้ย ทำไมมัน <laughs> มันเดินมันเดินแบบไม่ได้มีท่าเดินอ่ะมันเดินแบบลอยมาโคตรน่ากลัว อือ
ำอะไรหิวตัวเองอยู่
เสียบ อุ้ย เด็กลอยมา เออเสียบแม่ง น่าจะไปทางนี้ต่อป่ะถ้าทางนั้นไม่มีทางไปโอเค
เล็ก เออเบาลงมากเดี๋ยวถือ
แล้วตัวนี้มันต้องมุดเข้า
ใช่ใช่เราให้ฟังก่อน ไปลุยต่อ
ยังเบาไม่พอ
ชืบ
เออคนมืด
มาไหนวะเนี่ย
เออมองเห็นเลยเลย
มีไม้ให้เก็บด้วยวะ เดินมาอุ้ย ตัวนี้ต้องค่อยๆเดินนะ ค่อยๆเดิน
โอเคสัก 40
ทำไมมัน
กำลังดี
ว่ากด A แล้วกด S เลยอ่ะ
อันนี้ไปอุ้ย
อะไรวะมึงอย่าอุ้ยดิ
รูอะไรวะเนี่ย
ระเบิด
รู้ตูด
เฮ้ยมีเสียงมีเสียงด้านในมี
ไม่ใช่ ไปเราลงไปข้างล่างนะ โอ้ยมีแก๊ส ออกซิเจน ลูดลงไปเลย
เมื่อกี้ที่ล่วงเว้ยฟิกมันเป็นแบบ
โอ้ยโอ้ยโอ้ยอ๋อนึกว่าจะตก
เราแม่งกดเหมือนกดวิ่งอะเนาะวิ่งอะ
ใช่
แล้วถอยหลังเว้ยเรากดลงมาเราไม่รู้เว้ย
ใช่พี่
ว่ามันถึงแล้วอะกดเสร็จปุ๊บ
มันลูด ใช่
ลูด มันก็เดินถอยหลังต่อตกเลยทีนี้
<laughs> เฮ้ยมี
มีกองไฟ
รูปภาพ รูปภาพอะไรอ่ะ
อ๋อจุดของไฟไม่ติดเออติดละขอย่างเนื้อนะ
โอเค โอเคได้ เราลุยหน้าต่อ ลุยหน้าเดินหน้าต่อ
อืม
อุ้ย อ๋อมีอุ้ย
อะไร
ยาช็อกโกแลตเพียบเลยอ่ะ เก็บช็อกโกแลตไม่ได้แล้ว
เฮ้ยเก็บ
กินดิ
เออ เก็บไปแล้วก็กิน เปิด
กินก่อนแล้วค่อยเก็บ
เออกูกินก่อนดีกว่าแล้วไปเก็บต่อ
เฮ้ยมาดิน้อง
อ้าว
<laughs> เฮ้ยสองตัว
กดเลย มันสู้ไม่ไหวอ่ะมันโดนตบฟรีอ่ะ
โอเคผมมาแล้วผมมาแล้ว
เฮ้ยเชี่ย
เกาะม่วงแตกหมดแล้ว
อืม โอ้เยอะเยอะ เยอะเหรอ เยอะ อุ้ย น่ากลัว
เฮ้ยดูศพคนนี้ดิ
อุ้ยเข้าเนื้อก่อแตก
มาเจอสีตีนเหรอ มาผมมาละผมมาละ
ตัวหนึ่ง
เดี๋ยวมีตัวเหรอเดี๋ยวนึง
ผมมีมอทอผมมีมอทอ
อุ้ยจะตาย อ่า
เอ้าชิบหายแล้ว
อย่า
เชี่ย
หลังหลังคิวหลัง
ผมมองไม่เห็นอ่ะสวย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  อยากเฮ้ย
ไอ้เหี้ยนี่
อยู่ไหนวะ จุดกองไฟจุดกองไฟสร้างเกาะด่วนๆ
ไปไหนละไอ้ตัวใหญ่อะ
ใช่หายเฉย
นี่ไงนี่ไงมันมืด
โอ้นี่โอ้ยเหี้ย
ตัวมันดำแล้ว
โอ้ตัวดำ โอ้ยเหี้ยเกาะโอ้โหเกาะกูหายหมดละ อุ้ย อุ้ย อุ้ยตาย
อุ้ย ถอยก่อน
อุ้ยอุ้ยตาย ตัวอึดจังวะ
แตกแตก
เรียบร้อยไอ้เหี้ยเจอเลยไฟฟ้ากู
สวย โอ้มีสองตัวเลยเหรอตรงเนี้ย
ใช่สองตัวเลย
เชี่ย
แล้วล่ะเก็บไอ้พวกศพมนุษย์ไปเผานะ
เออใช่ใช่มันมีอีกศพหนึ่งอยู่หน้าถ้ำอ่ะตรงในแก๊สที่กูเดิน
เสียงเด็กแม่งอยู่ไหนไอ้เอ๊ะ ไอ้ไหนเหี้ย กระดูกกระดูกใครเกาะหมดมาเก็บกระดูก
กูเก็บละ ได้เพิ่มมานิดนึงก็ยังดี
สวยเนื้อย่างเลยแซ่บ
พี่ปอมีเกาะไหม
มีอยู่มีอยู่
โอเค
สามชิ้น
ผมก็สามชิ้นเหมือนกันอ่ะผมย่างเพิ่มอีกอันหนึ่ง
ที่ตรงนี้คืออะไรอ่ะ
เออ
อ๋อมันให้ดำลงเว้ยฟิก
ไหน อ๋อเออใช่ใช่ใช่
แล้วตรงนี้ดำลงพี่
ตรงนั้นแหละตรงนั้นแหละตรงนั้นแหละให้ดำลงใช่ตรงนี้แหละ
โอ้โอ้ฟ้าขึ้นจอโอ้หนาวมาก
นี่ไงเพียบเลย
อะไรพี่
ธนูมะธนูไง
โอ้ ไอ้เหี้ยไฟฉายชุดมันดำน้ำไม่โคตรกว้างเลย
แต่ตอนเนี้ย แต่ตอนเนี้ยหนาว
จริงพี่จุดไฟจุดไฟ
ชืบโอเค นี่ไงธนู
วันนี้จะละเฮ้ยระเบิดเก็บไว้ได้ไหม
ยาเต็ม
ตอนนี้ complete ไปหนึ่งชิ้นแล้วนะฮะ
ย่างเนื้อกินก่อนเลย
complete ไปหนึ่งชิ้นแล้ว คือธนู
เออแล้วลูกธนูอ่ะเราแม่งเก็บมันก็ตัน30นะแต่เราก็เก็บได้
ตันเนี่ย 30
แปลกๆว่ามันเก็บไว้ไหนวะ
เออมัน stack ไว้ที่แปลกๆนะผมว่า
ไม่มีนะ
เนี่ยมัน
มันสาม
เท่าที่ดูแล้วอ่ะ
ก็กัน ใช่กัน 30ลูกนะ
เนี่ยแหละถ้าเป็น arrow อ่ะ arrow อยู่นี้ ถ้าเป็นธนูที่ทำจากไม้น่าจะเป็นอีกแบบหนึ่ง
นั่นแหละแต่มันเก็บได้30ไงแต่ว่าเราเก็บ30ตั้งแต่นู่นแล้วตรงเต็นท์อ่ะ
ใช่
เหรอ
มันเก็บนี่ก็ได้อีก
งั้น ไม่เอ้าไม่ใช่ว่า30อันนั้นเราเก็บไว้ที่บ้านเหรอพี่ที่เราทำ
ไม่
ที่เก็บอันนี้ไว้อะ
ไม่ที่เราไปเก็บก่อนมาถ้ำอ่ะ
เออ
อ๋อ
ยังไม่เชื่อลองเก็บเพิ่มดิแล้วมันก็ไม่ขึ้น
เอาเหรอในถ้ำมันมีให้เก็บ ในถ้ำมีให้เก็บเหรอเดี๋ยวดูดิ งั้นเดี๋ยวลองยิงไปก่อนเดี๋ยวลองยิงสักอันหนึ่งดู
แต่มันก็เหมือนมันจะลดป่ะ ยิงไป
ลดใช่ลดเหลือ29
นั่นแหละ <laughs> แต่เราเก็บเยอะกว่าเนี้ย
นี่ไงมันขึ้นว่า เนี่ยมันบอกว่าคุณไม่สามารถเก็บของได้ ตรงภาษาอังกฤษข้างล่างอ่ะ
แต่ลูกฉัน แต่พอแต่มันไม่มีให้เราเก็บเพิ่มอ่ะมันปกติถ้าตันแล้วมันจะมีเด้งว่า ฟิลแบบเก็บหินเก็บไม้อ่ะ
อืม
ก็น่าจะใช่นะพี่
ใช่ ของผมเด้งอยู่นะเนี่ยผ
แต่นี่มันเก็บ stack ได้เรื่อยๆเลยว่ะ
มเก็บไม่ได้ผมเก็บแล้วมันเด้งอ่ะตะเกีย
อืมของพี่นี่เก็บก็คือหายเลย
เออของผมเก็บแล้วมันเด้งอ่ะ เก็บแล้วมันเด้งแล้วมันก็ขึ้นมาไม่ให้เก็บ New Animal อ๋อมันบอกว่าเราได้ปลาเราได้สิ่งมีชีวิตใหม่มา กูได้สิ่งมีชีวิตใหม่อะไรวะปลาเหรอ เออ
ทำไมจุดไม่ได้วะ
เออทำไมจุดไม่ได้อ่ะ
เออใครจุดมันไม่จุดวะ
ทำไมจุดไม่ได้วะเดี๋ยวผมต้องลองไปจุดที่อื่นไหม
เออ
ตัวนี้เป็นน้ำจะจุดได้ไหมเรา
อุ้ยสั่น สั่นสั่นสั่น
ตรงนี้รูอะไรอ่ะ รูตูด
นี่
รูชีด
ว้าวอุ่น เดี๋ยวย่างเนื้อก่อน
จัดความหนาวหาเนื้อย่างกัน
อ๋อพี่ย่างไงละ
อ่ะย่างไปสองอัน
แต่ผมได้อีกชิ้นหนึ่งนะ
มีห้าชิ้นอ่ะตอนเนี้ย
เอ้ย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 แซ่บแซ่บจะป๊บ
โอเค โอเค ผมกินไปแล้วสองชิ้น
โอเคเอารออาหารเต็มละ
ไปเลย อ่ะอันนี้ทางนี้ทางนี้
โอ้เหี้ย
โอ้
โอ้
นี่อุ้ยกระดาษอะไรอ่ะ
พี่ฟิก
อุ้ยมีเทปด้วย
แล้วตัวนี้ให้ระเบิด
เดี๋ยว
อุ้ยนี่ไง
เข้าตัวนี้ต้องระเบิดอย่าง
ใช่ใช่
ยืนนิ่งๆก่อน
เดียวตัวนี้ต้องระเบิด
ยืนยืนนิ่งๆก่อนขอถ่ายหน้าปกหน่อยดิ
โอเค
หมายถึงคิวอ่ะโคตรสวยอ่านหนังสือด้วย
เออก็ โอเคทุกคนถอยมา พี่บอล ถอยมา
แน่จริงก็ปามา
อุ้ย
อุ้ย
อุ้ยมันพังออกมาเลยว่ะโอ้ยกระตุกกระตุก เอาโดนระเบิดกูใช่ไหมฮะโดนระเบิดกูใช่ไหมล่ะ โดนระเบิดกูใช่ไหมล่ะ
นี่เผาเลย
โดนระเบิดกูใช่ไหมล่ะ อืม อุ้ย อุ้ย <laughs> ตอนนี้ปาระเบิดใส่กูหรือปาระเบิดใส่สัตว์ประหลาดเนี่ย
เอ๊ะกูยิงธนูสิร้อยแตกละ
ไอ้เหี้ย สองตัวสองตัวสองตัวข้างบนตัวนึง
เอาดิ
เออข้างบนตัวนึงกูยังจะไม่ใส่ก่อนนะกูจะเก็บไว้ก่อน ข้างบนอีกตัวนึง เนี่ยน่ะ เฮ้ยไม่ต้องใช้ที่ปีนเขาปีนขึ้นไปว่ะเขาไม่ต้องไม่ต้องไม่ต้อง
เปล่าแฟร์ไม่เห็น
โอ้ยโอ้ยกูตาย
<laughs>
<laughs>
เจอเดี๋ยวเจอ
ไอ้เหี้ย ช่วยด้วย
ไม่ช่วย
โอ้ยกูตาย
ไปคิวตายจริงจังด้วย save ไปแถวนี้ไหม
Save บอกแล้วให้รีบช่วยกันก่อน <laughs> เรามาจากตรงนี้ใช่ไหม
เอ้ย
เราต้องเอาหินมาตรงนี้ ปุ๊บปุ๊บปุ๊บประตูหินเปิดนี่ไง
เนี่ยคิว ได้เวลาฮีโร่
โอ้โหเชี่ย
ไปฮะทุกคนต้องพวกคุณต้องปกป้องผม
ระเบิดระเบิด
เจอลูกธนูเข้าไป
หมดเลย
โดนไปวะ โดนไปวะ
เอามาดิ อืมอืม
เอาละแล้ว
อืม
มาช่วยแล้ว
80ให้2
อย่าเก็บลูกธนูพี่นะ
80 ให้2 มีของให้4 80ให้2เอ้าตาย80ให้2มีของให้4 อ่ะ
ไม่ตายจริงเหรอไม่ตายจริงเหรอ
แล้วก็ต้องเอาหินมาวางตรงนี้ปุ๊บปุ๊บปุ๊บ
โอ
นี่ไง
เดี๋ยวเอาตัวพวกนี้นั่นก่อนไหม
้ เดี๋ยวย่างกันไหมพริกย่างไหมเห็นพึ่งไปไหม
อ๋อไปไปไป อ๋อนี่ไงมันจะมีหินวางไว้ให้เราเก็บหินแล้วก็เอาไปวางตรงแท่น
โอเค
ไป let's go อยู่ต่อ
ไปพร้อม ทางข้างหน้าระวังนะเดินค่อยๆนะทางข้างหน้า
ไม่เหี้ยถ้าล่วงไปเนี่ยสนุกเลยเนี่ย
ผมขอยืนดูดิ
จะขึ้นไงเนี่ย
เชี่ยโคตรน่ากลัว ชืบ อ่า
เฮ้ยตรงนี้มีอะไรอ่ะคิวขาหุ่นยนต์
เฮ้ยเหรอไม่ขาวหุ่นยนต์เหรอเออตะกี้เหมือนมีอะไรให้เก็บแต่ผมลืมเก็บอะ
อ๋อของยนต์
ไหนไหน อ๋อได้ละ เดี๋ยวดันกระตกนะตรงเนี้ย
ถ้าดันก็ตกก็คอนเทนต์แหละ
<laughs>
ยาวทีนี้
คลิปประมาณสัก3 ชั่วโมงเฮ้ย
อันตราย
เฮียรู้
แล้ว
รอด
โอ้ยตอนเช้า
โอ้ จมโคลนด้วย
<laughs> รู้ เฮ้ยเฮ้ยตอนเช้าแดดเข้า
ว้าว
มั้งไม่รู้มั่ว
วางหินก่อนเลย
อะไรอะ
ว้าว
อ๋อมันอ๋อด้านล่าง
บอกแล้วว่ามันเชื่อมกัน นี่ไง
เฮ้ยเฟี้ยวเลยอ่ะ
โอ้โหเยอะเยอะเยอะ
ไอ้เหี้ย
อืมฟิกฟิกฟิกตัวใหญ่มากฟิกตัวใหญ่
กูยืนยิงฟรีอยู่ตรงนี้ดีกว่า กูขอยิงฟรีตรงนี้ดีกว่า
กูเล่นตัวใหญ่เอง
ตาย
โอ้ใช่
ตาย
กูถึกมากกูใส่เกราะเต็มยศแล้วกูถึกมาก
ตาย งั้นมันก็ถึกไป <laughs> กูขอไปแครี่ตรงนี้
อืออือ อือโอ้ดีมากกูมากโอ้เล่นตัวนี้อือกูถึกมาก
อืม อืม
อืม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 โอ้ยเกาะหมดตัวแล้วโอ้ยโอ้ยโอ้ยเกาะหมดตัว
อืม อืม
นี่
อืม กูเก็บธนูก่อน ไปแล้วกูวิ่งแล้ว
นะเผาซากศพเผาซากศพเผาซากศพ
บอกเลยยิงฉ่ำเลยอ่ะแต่ลูกธนูนี่สิ
ใช่
อืม อืม
อ่ะผมขอเผาศพก่อนนะพี่เกาะผมแตกหมดตัวเลย
โอ้ นี่ไงฮะท่านผู้ชมเราเจออุ้ย งั้นลองอาวุธใหม่กันมาเชนเต้มึงเจอมาเชนเต้กู ไหนวะ มาดิมาดิ มาดิ
ขณะที่แบบไอ้ฟิกกำลังเผชิญโชคแต่สิ่งที่พวกเราทำก็คือยืนครับเกาะ
มาดิ มาด
อืมิ
อุ้ย เชี่ยคนแรงอ่ะ damage speed พอๆกับคาตานะเลยอ่ะ damage แรงกว่าคาตานะ
อีกทางวะเนี่ยเชี่ย
ว้าว ใช่
เฮ้ยแต่มันจะสู้เรื่องไฟฟ้าเราได้เหรอวะ
นี่ฮะท่านผู้ชม
พี่ว่า เลื่อยไฟฟ้าไม่ค่อยดีว่ะเราโดนตีได้ไงมันไม่ต่อเนื่องมากอะ
เออจริง
เหมือนมีดหมอเลยว่ะนี่ท่านลงอัคยะ เอ้ยอัคระอัคยะ
ขยะ ขยะ ขยะด้วย
อันนี้ถ้าลงอัคระนี่กูบอกเลยว่าโคตรเท่อะดูดิ
แต่เมื่อกี้นี่ว่าขยะว่ะ
มึงดู เอาไปเผาไฟ
เอออุ้มมาเผาไฟเกาะกูแตกหมดตัวเลยเมื่อกี้กูแบบยืนแทงให้เมื่อกี้
โดนไหมล่ะมาเชนเต้อะโดนไหมอะมาเชนเต้อะ
ไม่ใช่ไต้อ่ะ
มาเชนเต้อะ อุ้ยมันมืดแล้วว่ะ ดูก่อนว่ามันคราฟอะไรได้บ้าง
เฮ้ยครับรวมกับขวด ไม่มีเอาฟันไปก่อน
อุ้ยเพิ่ม อุ้ยเพิ่ม damage เพิ่ม damage ได้โดยการทำเอาขวดแล้วก็เอา ยางมาใส่ปุ๊บ เพิ่ม damage โอเคอ๋อมันเป็นการรับมีด หรือเปล่า น่าจะเป็นการรับมีดแล้วก็ เอาขนนก
มัน
และรวมกับ ยางไม้เปล่าวะน่าใช่
เอดาเมจ
เพิ่ม speed เชค แล้วถ้าเพิ่มฟันจะเพิ่ม damage แต่ลด
บอกเลยโคตรแรง
speed speed มันแรงอยู่แล้วป่ะเดี๋ยวดูก่อน speed มันเยอะอยู่แล้วอ่ะ
ปีด
งั้นเราเอาฟันมารวมกับ
เออ
ยางไม้
เนี่ยอันเนี้ยของดีเลยโย
นี่โอ้ยโอ้ยนี่มีแต่งนี่ว่ะ
เพิ่มอัจฉริยะ
ปึ๊บปึ๊บ
จริงเท่าไหร่ยัดหมด
แต่จะให้ ว่าพอนี้พอดีละให้มันสมดุลกับ speed ได้เร็วๆหน่อย โอเคทุกคนตอนนี้ผมว่างี้สมบูรณ์ละ มา เนี่ยตรงเนี้ยค่อยๆโดดนะ ปุ๊บ กด spacebar รัว
อุ้ย
เออ เออเนี่ยไปคือเชือกต่อ
ยากเฮ้ย
กูเกือบตกอ่ะกูเกือบตกอ่ะ
ดาร์กเบส
กูเกือบตกแล้วเมื่อกี้
เย้เกือบอร่อยอีกแล้วเหี้ย
อย่าตรงนี้อย่าดันอย่าดันกันนะ
ไม่กดเดินเลยไม่กดชิปด้วย
ดัน ดันไปที่หาแตกเลยอ่ะ
อร่อยเลยอะ
เฮ้ยเดี๋ยวนะ
อยากมีคอนเทนต์อ่ะ
เฮ้ยเรา
อะไร
เฮ้ย
แป๊บนึง
เฮ้ยอย่าโซนดิอย่าโซนดิ
ปึ๊บนี่ไงต้องวิ่งแล้วกระโดดวิ่งแล้วกระโดดชาร์จมา
อะไร
วิ่งแล้ว <laughs> วิ่งแล้วกระโดดชาร์จมาแล้วก็กด E
แล้วทำแบบนั้นทำไม
เอาทำไม
นี่ไง อ้าว <laughs> เอามันสู้ได้เลยเหรอ
อะไร
เฮ้ยเฮ้ยอย่าโซนดิอย่าโซนดิ
แป๊บนึง ปึ๊บนี่ไงต้องวิ่งแล้วกระโดดวิ่งแล้วกระโดดชาร์จมา
อะไร
วิ่งแล้ว <laughs> วิ่งแล้วกระโดดชาร์จมา
แล้วทำแบบนั้นทำไม
แล้วก็กด E
เอาทำไม
นี่ไง อ้าว ไอ้เหี้ย
มันโดดขึ้นได้
กูหาที่ตายชัดๆเลยว่ะไอ้เหี้ยตะกี้กูพลาดนะ
ช็อตฮาเลย ช็อตฮาเลยไอ้เหี้ย
<laughs> อยากเห็นมุมกล้องพี่ปอนมาว่ากูแบบกูโง่แค่ไหนอ่ะ อิสรภาพเราอยู่ข้างหน้า
เราจะได้กลับสู่บ้านแล้วจะได้ออกสู่โลก
อิสรภาพมันอยู่บนเชือกนี้
โลกกว้าง
อิสรภาพอยู่บนเชือกนี้
ออกสู่โลกกว้าง
บ้านเราพังหมดแล้วมั้ง
เนี่ย อุ้ย ใช่ไหม ใช่แล้ว
เออ อุ้ยตกใจหมด
เหี้ย
อุ้ยอุ้ยอุ้ยสว่างด้วยตอนเช้าด้วย
โอ้แม่ง
อืมกำลังเช้าๆเลย
โอ้โ
โอ้โหป่าลง
วิ่งวิ่ง
ห
วิ่งผ่านซากศพ
น้ำตาจะไหล เย
โอ้โห้
mission complete
โอ้ กลับบ้านไอ้เหี้ยกลับบ้าน
เมื่อกี้ มันกรีดอ่ะ
โอเคครับวันนี้ mission complete รอบที่3ละกู3รอบละ ได้ธนูแล้วก็ machete มานะครับผม เป็นไงครับผจญภัยวันนี้
แล้วก็คอนเทนต์
ท้อแท้เหลือเกิน
3 วัน 3 คืน
เออ
เอ้ยเอ้ยทำอะไรอ่ะ
ยิงไอ้หนวด
บริบล็อกบริบล็อก
เดี๋ยวแค่
อยากให้เหมือน EP แรกวะ
เฮ้ยจะดึกบานๆซะหน่อย
กูไปละไอ้เหี้ย
ได้ข่าวคอนเทนต์เยอะอะเราอ่ะ อยากโดนปะ
จุกอ่ะ
จุก
จุก
จุกไอ้น้อง